โกนขนแมวแล้วเอามาหลอกขาย ทำท่าเป็นแมวไร้ขน คนรักสัตว์ที่ต้องจ่ายเงิน 700 ดอลลาร์แคนาดาเป็นค่าแมว Sphynx ไร้ขน ตกกระจายหมดเลย เมื่อลูกแมวมีขนงอกออกมา โจแอน ไดค์จากเรดเดียร์อัลเบอร์ตาได้โพสต์เรื่องราวของเธอไปบนสื่อโซเชียล เพื่อเตือนผู้อื่นถึงกับดักกลโกงของผู้ประกอบการที่จะโกนขนแมวแล้วก็เอามาหลอกขาย โจแอนตกลงที่จะซื้อ Vlad ลูกแมวตัวเนี้ยจากผู้ขายออนไลน์ที่อาศัยอยู่ห่างออกไป คนขายกล่าวว่าไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องมารับ เดี๋ยวจะเอาน้องแมวไปส่งให้ แต่เมื่อ Vlad เข้ากับแมวตัวอื่นๆของโจแอนไม่ได้ เธอก็เลยขายมันให้กับเจ้าของคนใหม่ เจ้าของคนใหม่เศร้าใจจริงๆ ที่เจ้าแมวไม่ชอบให้ลูบ แล้วก็ยังร้องตลอดเวลาอย่างน่าสงสาร เธอก็เลยพามันไปหาสัตวแพทย์ที่กล่าวว่า เจ้าเหมียวมีบาดแผลบนผิวหนังที่เกิดจากรอยมีดโกน หรือไม่ก็เจลกำจัดขน และหางของมันก็ติดเชื้อ ผู้หญิงคนนี้ได้พาน้องเหมียวกลับบ้าน และ1 สัปดาห์ต่อมาขนสีส้มเช้งก็งอกออกมาเต็มตัวของเจ้าแมว สาวรายนี้ได้พยายามที่จะโทรไปหาผู้ขายต้นตอ แต่เบอร์โทรศัพท์ถูกแจ้งยกเลิกไปแล้ว ผู้หญิงอีก2 รายจาก EDMONTON อัลเบอร์ตาก็กล่าวว่า พวกเขาก็เคยตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงแบบนี้มาแล้วเช่นกัน ผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่า เธอคิดว่าโชคดีที่ซื้อเจ้า Sphynx พันธุ์แท้ในราคาแสนถูกได้ แต่เพียงไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เจ้าเหมียวก็มีขนสีดำงอกขึ้นมาปกคลุมไปทั้งตัว พวกเธอเตือนว่าเรื่องราวของพวกเธอเป็นบทเรียนให้กับผู้อื่นได้อย่างดี และแนะนำว่าหากคนขายไม่ให้คุณไปรับแมวที่บ้านแล้วล่ะก็ท่าทางข้อเสนอที่แสนดี อาจจะดีเกินกว่าที่จะเป็นเรื่องจริง